หัวหน้าโครงการด้านโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติได้ออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยนะคะ หลังจากที่มีเสียงวิจารณ์ว่าจีนนั้นไม่ควรเป็นชาติที่ได้รับเงินช่วยเหลือด้านโรคเอดส์แล้ว เพราะเป็นชาติเศรษฐกิจขนาดใหญ่อันดับที่สองของโลกค่ะ หัวหน้าโครงการด้านโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติกล่าวว่าสหประชาชาติไม่ควรชะลอการช่วยเหลือเงินทุนต่อสู้กับปัญหาเอดส์ในจีน เพราะว่าเงินทุนนี้เป็นตัวกระตุ้นให้มีการสร้างนวัตกรรมป้องกันโรคเอดส์นอกจากนี้ยังช่วยกันสร้างความเชื่อมโยงระหว่างภาครัฐ ภาคประชาสังคม และกลุ่ม เอ็น จี โอ ในการต่อสู้กับปัญหา ถึงแม้ว่าความมั่งคั่งของจีนทำให้องค์กรเอกชนหรือ เอ็น จี โอ หลายหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้กับโรคเอดส์นั้นประสบกับความลำบากในการรับเงินทุนสนับสนุนมากขึ้น ก่อนหน้านี้ทางอังกฤษระบุว่าจะหยุดให้เงินช่วยเหลือกับ สิบหก ประเทศ รวมถึงจีนด้วย เพราะจะเน้นช่วยเหลือประเทศที่ยากจนและมีความขัดแย้งภายในประเทศแทนทั้งนี้จีนเป็นชาติที่มีประชากรมากที่สุดในโลกคือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ล้านคน ในจำนวนนี้เป็นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ประมาณ เจ็ดร้อย อ่ะ ขออภัยค่ะ ประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น คน ก่อนหน้านี้จีนเคยห้ามผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี เข้าประเทศ แต่ปัจจุบันได้ยกเลิกข้อจำกัดด้านการเดินทางนี้แล้ว ทำให้ได้รับคำชมเชยจากหัวหน้าโครงการด้านโรคเอดส์แห่งสหประชาชาติ
พัก